วันนี้เราจะมาดู
แป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีทุกท่าน วันนี้เราจะมาดูลีโอโชว์ขากัน โชว์สเต็ปขา ซูมไปที่ขาหน่อยพร้อมแล้ว ไป เฮ้ย ไม่เล่นด้วยเว้ย
หมาชักครับหมาชัก ชักแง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 ก
เราจะหยุดเกาคอมัน มันกัดมือเราแล้ว จากนั้นเราจะเกาคอมันแบบ น่ะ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 
มา
น่ะ
น
เราที่จะหยุดเกา เออ แล้วเราก็จะเกาต่อ
หมาบ้าจี
ถึงไม่ได้ระบุว่าจะแบ่งที่ดินส่วนไหน
ไฮไลท์อยู่ที่ขา
ไม่รู้ค่ะ พี่คิดรู้เหรอคะ
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย
ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้หรอกนะครับ แต่นายแก้วเพิ่งมาบอกว่า
มันหาเห็บหรือมันทรมานหมาวะเนี่ย
ให้ที่ดินเราสองคนเป็นสินสมบัติ
นะ
ช้าลงช้าลงช้าลง
เอ้ยไปวิ่งโอลิมปิกได้ลีโอ
เอาใหม่
เอาไม่เอา
เราสองคน
เอาหมาเหนื่อยแล้วเอา
โอ้คนก็เหนื่อยพอแล้ววันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ